วันนี้จะมา ฝากเงินเพิ่มนะครับ ถอนกำไรไปฝากลงเพิ่มอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ใส่ในพอร์ตใหญ่นะครับ อ่า ครั้งก่อนได้ทำการ ฝากไปพันเหรียญในวันที่เก้า อ่า วันนี้คือวันที่สิบห้าแล้ว ผมก็จะมาฝากเพิ่มอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ อ่า พอร์ตนี้ผมก็สะสมได้เจ็ดร้อยกว่าเหรียญแล้วนะครับ ผมก็จะทำการถอนถอนเลย อ่า ยอด ยอดทีมผมก็ สองพัน กว่าคนแล้วนะครับ อ่า ผม ก็ จะ snowball นะครับ ถอนเลย สองพอร์ตวันนี้ จะเหลือ อ่า ผมจะถอนได้ทั้งหมดคือ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับ โดนค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ โดนหักไปอีก สามสิบห้า เหรียญ เหลือ หกร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ทำไมถอนไม่หมดใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกอีกที ยังเหลืออีกตั้ง ห้าสิบห้า เหรียญเกิดจากอะไรนะครับ อ่า ผมกดให้ไปเช็คนะครับ เนี่ยครับ ยู เอส ดี ที ของผมถอนออกไปเรียบร้อยนะครับ แต่มีเชนอื่นนะครับ ก็คือ บี เอ็น บี อ่า มีทีมงานผมหรือเพื่อนผมฝากไว้นะครับ มันก็ปันผลมาหาผมด้วยนะครับ แล้วก็มีพวก Ethereum นะครับ อ่า ที่เขาลงทุนกันนะครับ เชนพวกนี้สามารถลงทุนได้หลายเชนนะครับ ไม่จำเป็นต้องลง ยู เอส ดี ที อย่างเดียวนะครับ ลงทุนได้หลายเชนนะครับ ใครสะดวกเชนไหนหรือ ชอบเชนไหนลงทุนได้นะครับ ใน Fintoch โอเค พอร์ตนี้ผมถอนออกไปแล้ว รอครับ รอ ยู เอส ดี ที เข้านะครับ ตอนนี้ผมก็ไปพอร์ตที่สองต่อเลย พอร์ตที่สองก็คือพอร์ตที่เป็นกระเป๋าใหญ่นั่นแหละครับ พอร์ตที่ผมลงทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ในพอร์ตนี้มีอยู่ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญ ในพอร์ตนี้ก็จะมีเพิ่มอีก สองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ผมก็จะทำการถอนเลย ครับ สองร้อยแปดสิบ เหรียญโดนค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดนไป สิบสี่ เหรียญนะครับ เหลือ สองร้อยหกสิบหก เหรียญ ในพอร์ตเนี่ย ผมก็จะมีเหรียญ ยู เอส ดี ที ที่ครั้งก่อนถอนออกมา เจ็ดสิบสอง เหรียญ เดี๋ยวรวมกับตรงนี้ก็น่าจะมีอีก สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ ในส่วนนี้ นี่ครับ พอร์ตครั้งก่อนที่ผมลงทุนไปตอนวันที่เก้าอะครับ วันนี้ จากวันที่เก้ามาถึงวันนี้ก็แค่หกวันนะฮะ ผมจะใส่เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ โอเค พอร์ตนี้มาแล้วนะครับ ได้ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอากระเป๋าในพอร์ตที่ผมจะลงทุนเพิ่มนะครับ นี่ครับ ก็คือพอร์ตนี้แหละ กระเป๋าใหญ่คือ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญ ทุกการ ทุกการถอนนะครับ มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ เป็น บี เอ็น บี ก็ ถ้าถอนบ่อยก็ควรจะมีเก็บไว้สัก สัก สัก สักหนึ่ง สัก ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ครับ แต่ขอให้มีฮะ พอร์ตนี้ผม ถอนบ่อยนะครับ ผมเลยเก็บค่าธรรมเนียมไว้ สองสามร้อย บาทนะฮะ ซื้อเหรียญ บี เอ็น บี มา สองสามร้อย บาทก็อยู่ได้เป็น อยู่ อยู่ได้ยันลืมอะครับ ตรงเนี้ยครับ แต่ละพอร์ตถ้ามีการลงทุนนะครับ เอา บี เอ็น บี ไป วางทิ้งไว้นะครับ สักพอร์ตละร้อยก็ยังดีครับ โอเค อันนี้ผมได้ทำการ โอนไปเรียบร้อย ส่วนยอดข้างบนเนี่ยครับ ที่เห็น สามร้อยสี่สิบจุดเก้าสี่ ยอดมาจากไหนครับ นี่ครับ คลิปเก่าๆผมก็จะมีบอกนะครับ ผมลงซื้อหุ้นตัว เอฟ ที เอช ไว้นะครับ เวลาเราฝากเงินนะครับ ครบ หนึ่งพัน เหรียญ เราจะมีสิทธิ์ซื้อได้ สิบ เหรียญนะครับ ต่อ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ แต่ขั้นต่ำคือซื้อได้คือ สิบ สิบ นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน เหรียญ โอเค พอร์ตนี้ไปแล้ว เรามาดูพอร์ต ที่เราจะลงทุนกันดีกว่าครับ โอเค นี่ครับ อ่า จากเมื่อกี้ผมถอน ผม นี่ครับ เงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไปลงทุนเลย พอร์ตนี้ก็จะเป็นจาก ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน เหรียญ โอเค ผมจะเลือก chain เองนะครับ อ่า ตอนแรกก็กะว่าจะลง บี เอ็น บี นะครับ แต่ บี เอ็น บี ดัน ดันโดดขึ้นมาอีก ผมก็เลย เออ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะ บี เอ็น บี ลงเท่าที่ผมคาดหวังเอาไว้ เดี๋ยวผมจะมา ลงทุนตัว บี เอ็น บี ให้ดูนะครับ โอเค เราก็จะมาหาครับ ยู เอส ดี ที บี พี ยี่สิบ อ่า นี่ครับ สัญญา ตรงนี้ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย เหรียญ นี่คือคนขอกู้นะครับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย เหรียญนะฮะ ตอนนี้ระดมทุนได้แล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ เองครับ ยัง ยังขาดอีกเยอะไปหมดนะฮะ โอเค ผมจะรีเซ็ตหน้าจออีกสักรอบ อันนี้ดีกว่าครับ หกพันสองร้อย เหรียญ ตอนนี้ คน อย่างเราอย่างผมเนี่ยผมปล่อยกู้เนี่ย ผมก็จะอยู่ในความคืบหน้าในการระดมทุนข้างล่างคือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับผมฝากเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน เหรียญนะฮะ อ้าวหมดพอดีแสดงมีคนปล่อยกู้ไปครบจำนวนแล้ว โอเคเราหาใหม่ นี่ฮะ สองหมื่นเก้าพัน นะครับหรือเอา หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดี หนึ่งหมื่นเก้าพัน โอเคผมเอาเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วกัน ใส่ไป หนึ่งพัน เหรียญครับ เรียบร้อยครับอันนี้ผมลงทุนได้แล้วเวลาประมาณนี้เลยครับ สามโมงหนึ่งนาทีนะฮะ แต่ตอนเนี้ย เราลงทุนไปเวลานี้แต่ มันยังไม่ได้จับคู่สัญญา ครบนะครับเพราะว่า เราลงทุนไป สัญญามันยังไม่หมดนะฮะถ้าเขา คนที่ปล่อยกู้เนี่ย ครบจากยอดที่มันขาดไปอะครับและมันหายไปตรงนั้นนะก็คือจะสัญญาเด้งนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเช็คสัญญาผม จะเข้ามาหรือยัง จะให้ดูนะฮะเราสมัครไปตอนบ่ายสามหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าสัญญามันขึ้นว่าแมทตอนไหน อ่า หกพันหนึ่งร้อย เหรียญแสดงว่าแมทแล้วนะครับ นี่ครับแมทเรียบร้อยนะครับ ต้องมารอดูอีกว่า สัญญา ถึงเวลาไหนแมทแล้วนะฮะรออีกสักพักหนึ่ง คำนวณอยู่ ใครที่สนใจลงทุนนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับใครอยากมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ลองมาปรึกษาได้นะครับ ฟินทอสสำหรับผมผมได้รายได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นนะฮะไม่ต้องมากครับร้อยเหรียญก็ได้ครับ ผมทำสายเป็นแบบไม้เสียบลูกชิ้นลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้ โอเค รอ ผมอยากให้เห็นนะฮะว่าพอลงทุนเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือยังไม่มาผมให้ดูสัญญาเก่านะฮะ ผมลงทุนไปตอนหกโมงสิบแปดห้าเจ็ดนะฮะ สิบแปดห้าเจ็ด ดูอันนี้ครับ พอมันแมทแล้วนะครับ ดอกเบี้ยที่มันจะปันผลให้เราคือ สิบเก้า สิบเก้า สิบเอ็ด นะครับ ตรงเนี้ยเขาจะปันผลให้เราแต่เราฝากตอน สิบแปด ห้าเจ็ด นะครับ ต้องมาดูนะฮะ ไม่ใช่ว่าพอถึงปุ๊บ สิบแปด ห้าเจ็ด เฮ้ย ทำไมมันไม่ปันผลนะครับ คุณเข้ามาดูตรงนี้นะฮะ บางทีดอกเบี้ยงวดปัจจุบันตรงเนี้ย คุณอาจจะเลยไปชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมง สามชั่วโมง แล้วแต่นะครับว่าสัญญาใหม่นะครับ เพราะ เพราะที่คุณฝากเนี่ยมันมีสัญญาทุกๆเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันใครปล่อยกู้ เจ็ดวันมันแมท ด้วยเวลาไหนนะครับ เขาจะนับเวลานั้นนะครับ ที่จะ ได้ที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้คุณนะครับ คุณลองเข้ามาเช็คนะฮะ ดอกเบี้ยมันอาจจะไม่ใช่เป๊ะเท่าที่คุณฝากนะครับ วันเวลาที่คุณฝากเท่าไหร่เนี่ย คุณต้องเข้ามาเช็คข้างใน ขอโทษครับ อ่า อ่า พอร์ตนี้ผมก็จะมี หกพันหนึ่งร้อย เหรียญแล้ว พอร์ตนี้ผมไม่ได้ชวนใครนะครับ อ่า ใครที่เข้ามา แล้วทำไม เฮ้ย ทำไมเราได้เงินน้อยจัง มันไม่เห็นได้เงินเหมือนคนอื่นที่เขาได้กันเลยเยอะๆ ครับ งานฟินทอนนะครับ จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเงินเรานะครับ ว่า เราลงมากลงน้อยเท่าไหนนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ ต่อให้คุณมีตำแหน่งแล้วคุณลงเท่าเดิม ไม่ใช่คุณได้เงินเยอะเพิ่มขึ้นนะ <coughs> แล้วสอง ถ้าคุณไม่ทำสายงานเพิ่ม หรือคุณไม่มียอดเพิ่ม ก็ ไม่มีผลอะไรนะครับ มันเงินไม่ขึ้นครับ มีตำแหน่งแต่ไม่มีเงินนะครับ ตำแหน่ง จี เอ็ม เนี่ยมันชนเยอะนะครับ ผมจะเปิดของผมให้ดูนะฮะ ผมชนยัน เอส วี พี เลยครับ สิ่งที่ผมได้คือผมไปทำสายของผมเองนะครับ มันถึงได้นะครับ ถ้าใครไม่ทำเนี่ย ก็ไม่มีได้หรอกครับ ผมบอกเลยครับ ผมจะไล่เปิดให้ดูนะครับ ค่อนข้างนานหน่อย ขอเลื่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะฮะ สายงานผมตอนนี้ สองพัน อัพแล้วนะครับ สองพัน กว่าคน มัน มันก็มีคนรู้กับคนไม่รู้นะครับ ที่เข้ามาก็เพื่อฝากเงินอย่างเดียว แต่ไม่ได้เรียนรู้หรือว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับ คนเหล่านี้ก็คือ ผมไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจยังไงนะฮะ ว่าเขามาฝากเงินอย่างเดียว หรือเขาไม่อยากได้ตำแหน่งด้วย หรือเขาไม่ทำเลย นะครับ มันมีหลายคนนะครับที่มาเพื่อฝากเงินกินดอกเบี้ยปันผลวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น กับคนที่เข้ามาอยากมีรายได้มากกว่านั้น Fintoch ให้ได้นะครับ เพียงแค่ว่าคุณตัดสินใจยังไง คุณอยากได้แบบไหน คุณอยากเป็นยังไงนะครับ Fintoch ยังอยู่กับเราได้เป็นปีๆนะครับ ใครใครอยากจะเข้ามาทำรายได้กับ Fintoch หรืออยากจะสะสมเงินเพื่อเอาไปทำประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าของคุณเอง คุณก็ลองมาครับ ตัดสินใจดูนะครับ มันค่อนข้างเยอะนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูสายงานนะครับ ว่ามันเยอะแค่ไหนนะฮะ ยอด volume ก็ประมาณล้านกว่าแล้วนะครับ ส่วนตัวผมผมทำสายสองเรื่อยๆนะฮะน่าจะขึ้น เอส วี พี ไม่นานนะครับ ตรงนี้ก็พยายามอยู่นะฮะโอเค ล่างๆเนี่ยจะมีคนขึ้นตำแหน่งเยอะนะครับ โอเค จากผมลงไปนะครับ อันเนี้ยจะเป็น จี เอ็ม ติดตัวผมเลย ก็คือคำเชิญสายคำเชิญโดยตรงเนี่ย ก็คือ จี เอ็ม คนแรกของผมที่ติดตัวผมนะครับ หลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆนะครับ จี เอ็ม อ่า จี เอ็ม ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มี เอส วี พี เลยนะครับ เอส วี พี ก็คือเขาเป็นตำแหน่งสูงกว่า จี เอ็ม และระดับแรกคือ จี เอ็ม ระดับสองคือ วี พี ระดับสามคือ เอส วี พี เอส วี พี นี่คือระดับสามแล้วนะครับ ยอด volume ทีม ห้าแสน เหรียญนะครับ อ่า แล้วก็มีเป็น จี เอ็ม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  เรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้นับนะครับว่า จี เอ็ม กี่คน แต่มันค่อนข้างเยอะ อ่า แล้วก็มี วี พี นะครับ วี พี ตรงนี้นะครับ ก็ยอด volume ก็คือ แสนห้า นะครับ ในแขน ในแขนที่สองนะครับ แขนแรกจะยาวแค่ไหนไม่รู้นะครับ แต่แขนที่สองคุณต้องมี volume ห้าหมื่น เพื่อให้เพื่อนๆคุณขึ้นเป็นตำแหน่ง จี เอ็ม คุณถึงจะขึ้น วี พี นะครับ ตรงเนี้ยใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าผลประโยชน์ตำแหน่งเป็นยังไงถามได้นะครับ เนี่ยฮะ ขึ้นเยอะครับ จี เอ็ม อ่ะเยอะเลย วี พี ก็เยอะเลยนะครับ สายผมสำหรับคนที่ไม่ขึ้นอะไรเลยเนี่ยฮะ ที่ผมเลื่อนๆให้ดูเนี่ย บางคนเข้ามาอาจจะไม่รู้นะครับ พอไม่รู้ปุ๊บโอกาสเนี่ย กับการขึ้นตำแหน่งกับไม่ขึ้นตำแหน่งเนี่ย ก็แนะนำว่าขึ้นตำแหน่งจะดีกว่านะครับ แต่ได้เงินเยอะกว่าไหม มันได้เยอะกว่านิดนึงครับ แต่ก็ยังดีกว่าได้น้อยครับ ก็คือได้ฮะ เนี่ย เอส วี พี คนที่สองนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น จี เอ็ม วี พี วี พี เนี่ยฮะ เรื่อยๆนะครับ วี พี จี เอ็ม จี เอ็ม วี พี โอเค ข้างบน อ่า เนี่ยครับ คนที่เหลือนะฮะ ที่เข้ามาแล้วไม่รู้อะไรเนี่ยฮะ เขาเข้ามาเขาก็อาจจะฝากแต่เงินนะครับ แต่เขาไม่รู้ว่าแผนการตลาดทำยังไงให้เขาขึ้นตำแหน่ง หรือทำยังไงให้เขาได้เงินเพิ่มขึ้นนะครับ คน คนแบบนี้บางทีดูคลิปอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ศึกษาหรือถามข้อมูล หรือว่าอาจจะอยากถามนะฮะ แต่ไม่กล้าถาม คือมีหลายๆท่านนะฮะ ที่ไม่กล้าถาม แต่สำหรับผมนะฮะ เพื่อนผมทุกคนขึ้นตำแหน่งได้ ผม ผม ผมตามหมดครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเขาครับ นี่ฮะ ขึ้นเต็มเลยครับ วี พี จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม วี พี เนี่ยครับ ใคร Active ที่ขึ้นทั้ง G ขึ้นตั้งแต่ตำแหน่ง วี พี ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ คนที่ขึ้น วี พี เนี่ยแสดงว่าเขาทำผลประโยชน์ตัวเองเพิ่มนะครับ คือทำสายสองนะฮะ ให้เป็น ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ เขาถึงจะมีตำแหน่ง วี พี ได้ แต่ถ้าเป็น จี เอ็ม เนี่ยผมบอกเลย เกลื่อนครับ จี เอ็ม มันก็เหมือนตำแหน่งธรรมดา ใครบอก จี เอ็ม ได้ตำแหน่งปุ๊บจะมีร้อยเหรียญ ไม่ใช่นะฮะ เนี่ยถ้า จี เอ็ม ชนอย่างที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยฮะ ชนขนาดนี้นะครับ คุณเป็น จี เอ็ม คุณก็ไม่เห็นเงินอยู่ดีนะครับ ผมบอกแค่นี้แหละ เออ ถ้าคุณไม่ทำสายสองให้ขึ้นเป็นตำแหน่ง วี พี ขนาดขึ้นเป็นตำแหน่ง วี พี คุณยังได้ไม่เท่าไหร่เลย ยังได้แค่ร้อยเหรียญเอง อาจจะไม่ถึงด้วยในบางทีนะครับ ถ้ามี วี พี ชนก็เหมือนเดิมครับ ถ้า วี พี ชนเหมือน จี เอ็ม แบบเนี้ยนะฮะ แบบมาเยอะๆอย่างนี้นะฮะ ก็ไม่เห็นเงินอยู่ดีครับ คุณต้องไปทำสายสองครับ หรือเงินของคุณเองเท่านั้นนะครับ คุณถึงจะเห็นเงินนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วสวยหรู เฮ้ย มีคนช่วยแล้วขึ้นตำแหน่งอะฮะ คนช่วยอะโอเคนะครับ แต่การขึ้นตำแหน่งแล้วอะ คุณไม่เห็นเงินอะ มันก็หลายคนนะครับ ที่เข้ามาแล้ว เฮ้ย ไม่เห็นเงินแล้วก็หายไปนะฮะ เพราะไม่มีข้อมูลที่เพิ่มเติมหรือลึกขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมลึกขึ้น หรืออยากมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ลองปรึกษากันได้นะครับ ผมวางแผนการเงินให้กับเพื่อนๆผมมาหลายคนแล้วนะครับ ตรงเนี้ยก็ลองดูนะครับ ใครจะตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้หรือมีคำถามเข้ามาได้นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ผมลงทุนก็เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มี หกพัน เหรียญแล้วนะครับ เดือนนี้ผมตั้งเป้าไว้หมื่นเหรียญ ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ผมจะพยายามทำให้ได้นะฮะ เพราะว่าผมตั้งเป้าไว้แล้ว หมื่นเหรียญ หกวันพันเหรียญ หกวันพันเหรียญ เดี๋ยวสิ้นเดือนผมก็ต้องถอนเงินเอามาใช้จ่ายปกติอีก ก็ต้องจัดสรรเอา พอร์ตหลักๆผมที่ผมจะถอนมา snowball แบบนี้ก็คือมีอยู่สองพอร์ตเนี่ยแหละครับที่ผมทำอยู่ทุกคลิปนะครับส่วนพอร์ตอื่นๆอีกเป็นสิบพอร์ตเนี่ยผมถอนออกมาใช้นะฮะผมไม่ได้ทำคลิปถอนมาใช้นะครับเพราะผมถอนทุกวัน ฮะผมเอาถอนออกมาทุกวันนะครับวันละร้อยเหรียญร้อยเหรียญร้อยเหรียญนะฮะในพอร์ตอื่นๆนะครับในส่วนพอร์ตใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมไว้ทำ snowball นะครับ ใครที่อยากมีรายได้เท่าไหร่นะฮะลองตัดสินใจดูนะครับ เงินคุณคุณต้องตัดสินใจเองนะครับว่าคุณจะลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าคุณไม่ลงทุนปล่อยเงินอยู่เฉยๆในแบงก์หรือในธนาคาร ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะเงินไม่งอกเงยนะครับดอกเบี้ยก็ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเงินมีแต่ค่าเงินมีแต่ลดลงนะครับถ้าคุณไม่ต่อยอดของคุณอย่างนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับขอบคุณมากครับ